มาดูต่อข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม กันนะคะ ข้อนี้ประโยคก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ เขาบอกว่า Evidence is strong that U V intensity is not the principal factor in determining the skin cancer death rate. เขาบอกว่าหลักฐานเนี่ยมันรุนแรงมากรุนแรงมาก คือหลักฐานที่มันหนักแน่นมาก ว่าความเข้มข้นของ ยู วี เนี่ยไม่ใช่ factor หลักคือไม่ใช่ตัวแปรหลักที่มีอิทธิพลต่อที่มีอิทธิพลต่ออัตราการตายจากมะเร็งผิวหนังนะคะ ข้อนี้ผิดอย่างไร Evidence คือหลักฐาน เราข้อหนึ่งไม่ผิดอะไรเลยนะคะ Evidence is strong ก็คือหลักฐานมันชัดเจนมาก ว่า ยู วี ความเข้ม intensity คือความเข้มข้น ความเข้มข้นของ ยู วี เนี่ยไม่ใช่ factor หลัก principal factor ก็คือ factor ก็คือ factor คือตัวแปรหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ principal factor ไม่ผิดอะไรนะคะ In determining the skin cancer in อันนี้แปลว่ามีอิทธิพลต่อ in the ข้อ สาม ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ข้อที่ผิดก็คือข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ ผิดง่ายมากก็คือ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ ตรงข้อนี้ก็คือเราต้องแก้จาก death rate เป็น death rate น้องบางคนอาจจะเฮ้ย ได้ไงล่ะ พอน้องรู้ว่า rate เนี่ยเป็น noun ใช่ไหมคะคำแรกที่น้องรู้ว่าเป็น noun ก็คือ rate แต่น้องรู้ว่า death th เนี่ยเป็น noun ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ใช้เขียนแบบนี้ดีกว่าคำว่า death เนี่ยเป็น noun แต่คำว่า death เนี่ยเป็น adjective น้องก็จะเห็นว่า เฮ้ย death rate แล้วมันจะถ้าสมน้องจะมีบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าวางหน้า noun ต้องเป็น adjective สิ เพื่อเอา adjective มาขยาย noun ข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ ข้อนี้ต้องเป็นรูป noun วางหน้า noun เพราะอะไรล่ะ ถ้าเป็นคำว่า death rate ที่เป็น noun วางหน้า noun แบบที่พี่แก้ไปเนี่ย มันจะแปลว่าอัตราการตายค่ะ แต่ถ้าน้องจะแต่ถ้ามันแบบที่โจทย์มันให้มาคำว่า death rate ก็คือรูป adjective ขยาย noun ก็คือมันแปลว่ามันจะเป็นการบอกว่าอัตราอะไร อัตราที่ตายแล้วค่ะ เป็นการขยายว่าอัตราเนี่ยมันได้ตายไปแล้วนะคะ เพราะว่า death มันขยาย rate ค่ะ แต่ข้อนี้มันเป็นเอา noun มาซ้อน noun ก็คือเป็น เป็นก็ยังเป็นคำนามอยู่ดีแปลว่าอัตราการตาย แต่ถ้าอันนี้มันจะแปลว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงที่ตายแล้วค่ะ ความหมายมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยอยู่หน้า noun ต้องเป็น adjective นะ อาจจะเป็น noun ได้เราก็ต้องมาดูความหมายกันอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบสาม ก็คือแก้จาก death rate เป็น death rate นะคะ